สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้จะผัดข้าวบุกเนาะค่ะเนาะ ข้าวบุกผัดผักรวมนะคะพี่นี่สิเป็นกุนเชียงหั่นสี่เหลี่ยมเต๋าแล้วก็จะเป็นกระเทียมนะคะ แม่น้อยจะใส่น้ำมันข้าวโพดลงไปจ้า นี่เลย น้ำมันข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็จะผัดกุนเชียงกับกระเทียม ให้หอมเหลืองก่อนแม่น้อยใส่กุนเชียงกับกระเทียมเข้าไปพร้อมกันเพราะว่ามันจะได้สุกพร้อมกันนะคะกุนเชียงมันสุกง่ายกระเทียมมันก็จะไหม้เนาะคันเราใส่ทีหลัง ก็เลยใส่พร้อมกันรอกระทะร้อน เริ่มร้อนแล้วจ้ะเราใส่น้ำมันนิดเดียวพอเดี๋ยวน้ำมันจากกุนเชียงก็ออกมานะคะ เมนูนี้ไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย เพราะว่าความหวานความเค็มในกุนเชียงมีแล้วเนาะเราก็จะเพิ่มเติมรสนิดหน่อยส่วนข้าวบุกอ่าแม่น้อยก็ได้ล้างทำความสะอาดไว้แล้วนะคะ การล้างก็คือการใส่เกลือคลุกๆแล้วก็ล้างน้ำเปล่าล้างหลายๆน้ำแล้วก็ใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำไว้เนาะในนี้ก็จะมีแครอทถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็สับปะรดคล้ายๆข้าวผัดอเมริกาล่ะค่ะแต่แม่น้อยเอิ้นข้าวบุกผัดผักรวมนะคะ พอกระเทียมเริ่มจะเหลืองเราก็เตรียมไข่ไว้เลยค่ะ ส่วนไข่จะใส่มากใส่น้อยอยู่ที่เรานะคะแม่น้อยใส่สองฟองค่ะ วันนี้ผัดข้าวบุกหนึ่งห่อนะคะ ผัดไข่ให้เซ็ตตัวก่อนนะคะ ค่อยใส่ข้าวบุกลงไป เมนูง่ายๆ เมนูสุขภาพเนาะมื้อนี้เนาะ รอไข่เซ็ตตัวสักครู่ คั่วไข่ให้แห้ง สังเกตเบิ่งว่ามันจะบ่มีน้ำมันเลยค่ะ พอใส่ไข่ลงไปแล้วน้ำมันจะบ่หลาย พอเราใส่นิดเดียวเนาะ แล้วน้ำมันในกุนเชียงออกมาก็พอดีไข่สุกนะคะ คั่วอีกสักพักหนึ่ง เราก็จะใส่ข้าวลงไป นี่คือข้าวบุกนะคะ ข้าวบุกสิบ่มีอิหยังเลยกินลงไปอิ่มแต่ไม่เป็นไฟเบอร์อย่างเดียวนะคะบ่มีแป้งนะจ๊ะ มีแต่ไฟเบอร์ กินลงไปก็ไม่อ้วนเนาะ สำหรับสาวๆที่ต้องการดูแลสุขภาพ สำหรับคนป่วยด้วยนะคะ คนป่วยเบาหวานยังไม่น้อยเนาะ เราก็จะผัดไปค่ะ ให้มัน เด้งๆ ในนี่ก็จะปรุงแค่ รสดี เพราะว่าความหวานความ ความหวานมันมีแล้ว ถ้าผู้ใดมักหวานก็เติมน้ำตาลได้น้ำตาลถ้าจะใส่ให้ใส่เป็นน้ำตาลสำหรับ คนป่วยทานนะคะ สารให้ความหวาน แต่มันจะมีหลายแบบมีทั้งหญ้าหวานมีสารพัดอย่างเนาะ แล้วแต่เขาจะเลือกกินแล้วมันก็จะใส่ พริกไทยป่น สุดแท้อุ้ยแม่ก้อยขาหลุดสุดแท้แต่เราอยากจะกินเนาะ เอาก็ใส่ลงไปค่ะ ความหวานความเปรี้ยว จากสับปะรดก็มีแล้ว เมนูนี้แค่นี้เพียงพอ เพราะว่าถ้าสุว่าเป็นคนป่วยก็จะกินรสชาติบ่จัดปานใดนะคะ ในบางคนยิ่งเป็นไตเนาะก็จะกินอาหารที่จืดซ้ำนี่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับคนเป็นโรคป่วย ที่คนป่วยที่เป็นโรคไตนะคะแม่น้อยก็จะผัดไปจนน้ำในบกแห้งนะคะ รอสักครู่ หอมมากพี่น้อง ใกล้จะแห้งละต้องผัดแห้งๆนะคะข้าว ข้าวบุกสุขภาพ ผัดผักรวม แห้งๆมันจะอร่อย ข้าวบุกจะมีรสชาติกรุบๆจ้ะพี่น้องจะว่ามันรสชาติจะมีความรู้สึกเวลาเรากินไปมันจะเป็นกรุบๆนะคะ แซ่บค่ะ ผัด ผัดผักให้มัน สำหรับคนผักนิ่มก็เอาไว้อีกเนาะค่ะเนาะสำหรับแม่น้อยซ้ำนี่ถือว่าโอเค เราก็จะชิม ชิม อืม เป๊ะเวอร์ไม่ต้องเติม เพียงพอเลยค่ะเดี๋ยวแม่น้อยตักใส่จานนะคะ เรียบร้อยเห็นไหมคะข้าวบุกผัดสุขภาพ เมนูง่ายๆ ถ้าผู้ใดบ่มักกินข้าวบุกเอาข้าวสวยธรรมดาผัดก็ได้เด้อจ้ะรับรองว่าแซ่บชัวร์ไม่มั่วนิ่มค่ะด้วยรักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บๆบ๊ายบายจ้า